หลวงปู่ดู่ได้สั่งสอนและชี้แนะให้ลูกศิษย์ ได้ตระหนักถึงกับดักบนหนทางของการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่า คนดีน่ะ เขาไม่ตีใคร และอย่าให้เลยพระพุทธเจ้า แม้จะเข้ามาในหนทางแห่งการสร้างสมความดีงาม ก็ยังมีสิ่งที่เป็นกับดัก รอเราอยู่อย่างมากมาย และเป็นสิ่งที่แก้ได้ยาก ดังคำพูดของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระที่ว่า ติดดีน่ะ แก้ยากกว่าติดชั่ว เพราะคนที่ตนถือว่าเป็นนักปฏิบัติ เป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นคนเข้าวัดเข้าวา เป็นคนถือศีลกินเจ หรือเป็นคนปฏิบัติสมาธิภาวนา หากเผลอตัวให้กิเลสแล้ว ความหลงตัวหลงตนจะเข้าครอบงำจนสำคัญว่าตนวิเศษกว่าคนอื่น นอกจากจะเป็นตัวปิดกั้นความดีไม่ให้งอกงามแล้ว ก็ยังจะทำให้จิตเสื่อมลงเสื่อมลง เที่ยวกล่าวตีคนโน้นคนนี้ ยิ่งกว่าการสอนเตือนตนเอง เข้าลักษณะที่บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่า คนรู้ธรรมะชอบเอาชนะผู้อื่น แต่คนมีธรรมะชอบเอาชนะตนเอง และที่เลยเถิดไปกว่านั้นก็คือ เลยพระพุทธเจ้า คือเก่งกว่าพระพุทธเจ้า เป็นต้นว่าคิดค้นและประกาศสอนแนวทางการปฏิบัติธรรมของตนเอง ว่าเป็นทางลัดตรง หากเราพิจารณาคำเตือนของหลวงปู่ที่ว่าอย่าให้เลยพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าจงอย่าอวดดี อย่าบัญญัติสิ่งที่พระพุทธองค์มิได้บัญญัติ และหากพิจารณาให้ดี ในสามโลกนี้จะหาใครที่มีความบริสุทธิ์ อีกทั้งเปี่ยมไปด้วยพระกรุณาและพระปัญญาเท่ากับพระพุทธองค์ ดังนั้นหากมีทางลัดตรงกว่านี้ มีหรือที่พระพุทธองค์จะไม่ทรงบอกทรงสอน พระองค์สละชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็เพื่อค้นหาหนทางเพื่อความหลุดพ้น คืออริยมรรคมีองค์แปด หรือศีล สมาธิ ปัญญา นี้มาประกาศสอนแก่สัตว์โลกทั้งหลาย แล้วผู้ที่ประกาศทางลัดเหล่านั้นเล่า จะมีปัญญาเหนือพระองค์เชียวหรือ นอกเหนือจากประเด็นการบัญญัติทางลัดตรง ซึ่งดูจะเก่งเกินพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังมีประเด็นอื่นที่หลวงปู่สอนเตือนให้ระวัง คือการเปิดตัวเป็นครูอาจารย์เร็วเกินควร หรือมุ่งสอนผู้อื่นยิ่งกว่าสอนตน ซึ่งเรื่องนี้หลวงปู่ท่านให้ปฏิบัติตามโอวาทของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระที่ว่า ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่น ชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า โดยหลวงปู่ดูจะพูดย้ำเสมอว่า เอาตัวแกเองก่อนเถอะ หลวงปู่สอนตามพระพุทธเจ้าที่มุ่งเน้นให้ผู้ปฏิบัติได้ลิ้มรสธรรม มิใช่พอใจหรือสำคัญผิดติดอยู่เพียงความรู้จำ ที่ยังไม่ใช่ความรู้จริง ดังที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาผู้ที่สามารถจำพระพุทธพจน์ไว้อย่างแม่นยำ แต่ยังขาดการลงมือปฏิบัติให้เกิดผลขึ้นที่ใจว่า เป็นเหมือนคนรับจ้างเลี้ยงโคที่มิอาจดื่มกินน้ำนมโคที่ตนเลี้ยง ตรงข้ามกับคนที่แม้จะไม่สามารถจำพระพุทธพจน์ได้สักเท่าใด แต่อาศัยว่าได้ศึกษาแนวทางที่ถูกต้องมาพอประมาณ แล้วลงมือปฏิบัติธรรมจนเกิดผลขึ้นที่ใจตนเอง พระพุทธเจ้าเรียกผู้นั้นว่า เป็นดุจเจ้าของโค ผู้ซึ่งมีสิทธิ์จะดื่มน้ำนมโคของตนได้ตลอดเวลา เรียกว่าได้สำเร็จผลอันพึงปรารถนา พระพุทธวจนะ แท้จริงแล้วก็คือผลแห่งการปฏิบัติ หรือที่เรียกว่าปฏิเวท เมื่อพระพุทธองค์นำปฏิเวทซึ่งเป็นธรรมสมบัติที่เกิดขึ้นที่พระองค์มาจำแนกและบอกสอน ก็กลายเป็นปริยัติที่รอการปฏิบัติเพื่อให้เกิดเป็นสมบัติของนักปฏิบัติแต่ละคนแต่ละคน ทั้งนี้นอกเหนือจากคำพระพุทธวจนะแท้ๆแล้ว ก็ยังมีสาวกภาษิตหรือคำครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาพิจารณาและปฏิบัติตามเช่นกัน ดังเช่นการอธิบายธรรมของพระปุณณเถระ ซึ่งเป็นหลานชายของพระอัญญาโกณฑัญญะ ทำให้พระอานนท์ได้บรรลุโสดาปัตติผล ซึ่งถึงแม้พระอานนท์จะเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์โดยตรงเสมอเสมอ แต่พระอานนท์ก็ไม่อายที่จะประกาศให้ใครๆทราบว่าพระปุณณเถระคืออาจารย์ผู้มีอุปการะมากของพระอานนท์ ทำให้เห็นว่าคำครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้จะมีพยัญชนะที่ต่างจากพุทธวจนะ แต่ก็มีอรรถะที่เป็นธรรมอย่างเดียวกับพระพุทธวจนะนั่นเอง อย่างไรก็ดี หากพบว่าคำสอนใดไม่ตรงกับพุทธวจนะ ก็ยังไม่ควรด่วนสรุปว่าคำสอนนั้นถูกหรือผิด หากแต่ให้ไปพิจารณาเทียบเคียงกับหลักที่พระพุทธองค์ให้ไว้นั่นก็คือ ลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการ เช่น คำสอนที่ถูกต้องที่สมควรเรียกว่าเป็นธรรมะของพระพุทธองค์นั้น ต้องเป็นไปเพื่อการคลายกำหนัด เพื่อการไม่สะสมกองกิเลส เพื่อความไม่คลุกคลี และเพื่อความสันโดษเป็นต้น ซึ่งเป็นหลักธรรมที่พุทธศาสนิกชนควรศึกษาเป็นอย่างยิ่ง สรุปว่ากับดักที่หลวงปู่ให้ระวังได้แก่การติดดี ซึ่งนับว่าแก้ยากกว่าติดชั่ว เพราะมองเห็นได้ยากกว่า การปฏิบัติจนเลยครูอาจารย์ เลยพระพุทธเจ้า การละเลยการสอนหรือการทรมานตนเองเพื่อให้ได้ลิ้มรสพระธรรมที่ใจตนเอง ดังที่เรียกว่าความรู้จริง ซึ่งไม่ใช่ความรู้จำ นอกจากนี้ก็ยังมีกับดักต่างๆอีกมากมาย เช่นการหลงยึดติดเป็นเจ้าข้าวเจ้าของครูบาอาจารย์ หรือยึดหลงกับคำว่าศิษย์ก้นกุฏิ การหลงยึดแนวทางที่ตนชอบว่าเป็นหนทางสายเอกสายเดียว รวมไปถึงการยึดติดในความไม่ยึดติดเป็นต้น ปฏิบัติเพื่อละ ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อเอา เพื่อได้ หรือเพื่อเป็นอะไรทั้งนั้น คือคุณสมบัติที่สำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นกับดักไปได้ อีกทั้งการเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เนืองนิด ประกอบกับยึดถือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก หากคำสอนใด แม้เป็นของครูอาจารย์ที่เรานับถือ ขัดกับคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ต้องยึดคำสอนของพระพุทธองค์เป็นหลัก หมั่นเข้าหากัลยาณมิตร ผู้มีปฏิปทาปกติในทางห่างโลก ห่างโกรธ ห่างหลง และสุดท้าย ต้องไม่ลืมคำสอนคำเตือนของหลวงปู่ที่สอนไว้ว่า อย่าให้เลยพระพุทธเจ้า